ส่วนคลิปนี้กลายเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากนะคะ หลังจากที่มีคนนำไปโพสต์ใน ติ๊กต็อก ค่ะ อ้างบอกว่ามีพระรูปหนึ่งใช้ถ้อยคำหยาบคาย และมีการขว้างปาขวดน้ำใส่โยมด้วยไปชมคลิปค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ด่า เมื่อกี้ด่า เอ้า เฮ้ยนี่พระปะเนี่ย เออ นี่พระปะเนี่ย ทำไมเขตอะไรคะเขตอะไรคะ
คลิปนี้ยังไม่ตัดสินนะคะ เพราะว่าเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้น เราจะได้ยินมีเสียงหญิงสาวรายหนึ่งถามว่าเมื่อกี้ด่าใคร หลังจากนั้นพระรูปนี้หันซ้ายหันขวาแล้วก็หยิบขวดน้ำขว้างใส่หญิงรายนี้ ทีนี้หลังจากคลิปเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะค่ะ ก็มีคนถามว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะต้องดูทั้งสองฝ่ายนะว่าเกิดอะไรขึ้นต้นตอคืออะไร
อืม
ขณะที่มีคนสอบถามว่ามันเรื่องอะไรกันจู่ๆจะมาด่ากันได้ยังไงเจ้าของคลิปก็ไปตอบกลับค่ะบอกว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ได้เดินทางไปที่วัดที่เกิดเหตุโดยได้ไปพบกับพระที่อยู่ในคลิปยอมรับว่าเป็นพระที่อยู่ในคลิปจริงและก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าทางวัดไม่อนุญาต ขณะที่พระผู้ใหญ่ในวัดก็ได้พาทีมข่าวเดินไปสำรวจที่เกิดเหตุพร้อมกับอธิบายให้ฟังบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุนั้นเป็นท่าเรือของวัดติดกับคลองภาษีเจริญส่วนโยมผู้หญิงที่เป็นคนอัดคลิปและมีปากเสียงกับพระนั้นเป็นไกด์นำเที่ยวที่ผ่านมาจะมารับนักท่องเที่ยวออกไปจากวัดโดยใช้ท่าเรือของวัดซึ่งทางวัดเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำกิจการตรงนี้และไม่ได้อนุญาตให้ไกด์สามารถนำเที่ยวหรือว่ามาประกอบธุรกิจในพื้นที่ของวัดได้
อืม
ทั้งนี้เมื่อทางวัดได้ติดรั้วกั้นและปิดท่าเรือดังกล่าวไปก็ทำให้คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยไม่พอใจและพยายามที่จะมาก่อกวนมายั่วโมโหทำให้พระที่อยู่ในคลิปฟิวส์ขาดประกอบกับพระในคลิปนะคะเขาบอกว่าป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่พูดถึงกันเยอะ วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในโลกออนไลน์
อืม
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ก็คือคุณสายน้ำหญิงสาวรายนี้เธอเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเธอมีจุดประสงค์ก็คือจะไปหาของกินแต่พอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยพระที่ปรากฏในคลิปก็ด่าเธอทันที
อืม
เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปทั้งนี้ในวันที่เกิดเหตุที่ท่าเรือก็ยังไม่มีแผงกั้นโดยปกติแล้วท่าเรือนั้นจะมีแต่เรือเล็กขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมักจะเรียกเรือเล็กเพื่อไปถ่ายรูปส่วนประเด็นที่วัดมีกิจการเรือนำเที่ยวไหมขอยืนยันบอกว่ามีโดยทางวัดจะมีการตั้งโต๊ะตั้งป้ายติดราคาโดยมีทั้งเจ้าหน้าที่ของวัดคอยดูแลนักท่องเที่ยวนะคะคือเป็นป้ายนี่แหละค่ะข้อความภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งก็เป็นพระในวัดเนี่ยมานั่งแบบนี้ไปฟังเสียงค่ะ
อืม
และเพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาก็มีตั้งโต๊ะตั้งป้ายติดป้ายเลยด้วยซ้ำไปว่าลงเรือราคาเท่าไหร่หัวเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แล้วพระบ้างตำรวจบ้างที่ไปนั่ง เรียกแขกเรียกลูกค้าแล้วก็เด็กวัดคนของเขา
อืมอืมก็เราก็ยืนยันได้ว่าเราไม่ใช่เจ้าเดียวคนอื่นก็มีทำวัดก็ทำใช่ไหม
วัดก็ทำ
อ่าฮะ
คนอื่นก็ทำ
ในเมื่อปัญหานี้ ต้นตอของคลิปที่มันออกมาเนี่ยพระผู้ใหญ่ในวัดเขาบอกว่าเนื่องจากเรื่องของเรือนำเที่ยวบริเวณท่าเรือของวัดเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
คือทางวัดเนี่ยเขาก็ทำเรือนำเที่ยวของตัวเองมีการติดป้ายมีการทำทำของตัวเองหารายได้เข้าวัดของตัวเองส่วนก็มีชาวบ้านบางส่วนที่จะมาเอาเรือนำเที่ยวเอาเรือเล็กมารับผู้โดยสารรับคนข้ามไปนู่นไปนี่มาเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องของเงินหรือเปล่าเป็นเรื่องของการหารายได้หรือเปล่าอ่ะแล้วเจ้าตัวคุณสายน้ำเขาว่ายังไงเขาเป็นไกด์จริงไหมล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม คือเจ้าตัวเขาบอกว่าครอบครัวของเธอเนี่ยประกอบอาชีพไกด์มาสามปีกว่าละแล้วก็จะใช้ท่าน้ำบริเวณนี้โดยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำกิจการลักษณะแบบนี้ไม่เคยมีปัญหาแต่พอทางวัดมีเรือก็เหมือนกับว่าอยากจะคิดค่าหัวคิวบ้าง
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดเรื่องผลกระทบเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับเธอเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นแต่ยังไปกระทบถึงชาวบ้านคนอื่นๆที่เขาประกอบอาชีพลักษณะเดียวกันก็อยากจะขอร้องอยากจะเรียกร้องให้ทางวัดเนี่ยยอมเปิดท่าเรือให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ
อืม
ในส่วนของตัวเธอเองไม่เคยเรียกลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวบนวัดเลยส่วนใหญ่จะอยู่แต่ท่าเรือและในเรือเท่านั้นนะคะคือเรื่องนี้น่าจะเป็นการตกลงแล้วก็พูดคุยกันระหว่างวัดแล้วก็คนในชุมชนด้วยนะคะ
อืม อยากให้คุยให้เคลียร์กันดีกว่าหาจุดกึ่งกลางนะครับให้อยู่ร่วมกันไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนที่ดูคลิปเขาก็จะเข้าใจผิดไปอีกกลายเป็นว่าโอ๊ยพระปาของพระทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ซึ่งบางคนเขาตั้งข้อสังเกตแล้วไงว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันขัดผลประโยชน์คุณไป
ตก ใช่
คุณไปด่าอะไรพระเขาก่อนหรือเปล่าทำไมอยู่ดีพระเขาถึงด่ากลับมานะครับ
อืม ก็ไปพูดคุยกันนะคะ